สวัสดีครับผมเดี๋ยว พามาชมนะครับ ไม้ยอดฮิต นะครับ พวกตระกูล ฟิโลเดนดรอนนะครับใบเลื่อย ด่างนะครับผม เดี๋ยวมาชมเนาะ ไม้สวยงาม แล้วก็ค่อนข้างราคาค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผม แล้วส่วนมากนะครับเขานิยม นะครับปลูกเลี้ยงในกระถางใหญ่ๆนะครับซึ่งลักษณะเด่นที่ใบนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเขียวธรรมดา หรือว่าใบด่างนะครับ แล้ว วันนี้หนุ่มเกษตรนะครับจะพามาชม ความโดดเด่นนะครับของของไม้ชนิดนี้นะครับของสายพันธุ์นี้มีความสวยงาม มีลักษณะเด่นที่ใบนะครับใบ จะหยักเหมือนเลื่อยนะครับผม แล้ว สายนี้นะครับการขยายพันธุ์นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับผมแล้วก็การเลี้ยงดูการเลี้ยง ในสถานที่แบบไหนก็คือชอบแสงแดดรำไรนะครับชอบ รดน้ำ วันเว้นวัน นะครับแล้วแต่ เราสามารถ ศึกษานะครับศึกศึกษาดู การดูแลไม้ชนิดนี้นะครับผม แล้วก็ ดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวไปพาไปชม ที่สวนหนุ่มเกษตรก็สามารถ รู้สึกว่าเยอะนะครับเยอะเยอะพอสมควร นะครับเอาไปปลูกที่ เฮาใหม่นะครับประดับตกแต่งทิ้งเยอะแยะเลยนะครับก็เลย คลิปนี้ก็เลยจะมา อัปเดตนะครับการขยายพันธุ์ ฟิโลตัวนี้นะครับ การขยายพันธุ์แบบไหนอย่างไรนะครับผม เนี่ยอันนี้มันก็คือมันมีมันสามารถแตกแตกได้สองต้นแล้วนะครับผม ราคาค่อนข้างแพงนะครับชาวเกาหลีเขาก็ ค่อนข้างนิยมกันมากเลยนะครับอันนี้เป็นฟิโล เดนรอน ใบเลื่อยนะครับผม ด่างนะครับด่าง ด่างแล้วก็ลักษณะดีลักษณะสวย ไม้สวยงามเลี้ยงง่าย นะครับมีลักษณะเด่นเป็นของตัวเองนะครับลักษณะใบเรียวยาวนะครับประมาณคืบแต่ถ้าสมบูรณ์จริงๆถ้า อ่าเขา เติบโตนะครับถ้าใหญ่จริงๆก็ความยาวก็เกินเกินคืบนะครับ ยาว อาจจะหกสิบเซน ถึงแปดสิบเซนนะครับ จะพา จะพามาชมว่าการขยายพันธุ์นะครับ ขยายยังไงนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะ สามารถ นะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะมาขยายให้ดู เนี่ยก็คือหนุ่มเกษตรจะตัด ตัดตัดแยกเลยนะครับผม หรือไม่ก็ ต้นไหนต้นไหนที่ เนี่ยอย่างเงี้ยเราสามารถตัด นะครับตัด ตัดแล้วไปปักชำ ได้เลยนะครับผมดู เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะตัด ตัดเอาต้นนี้แล้วกัน ง่ายๆดีนะครับผม แนะนำนะครับไม่ต้องรอเมล็ดไม่ต้องรอ อะไรนะครับผม เราก็สามารถที่จะตัดตัดแล้วก็ไปปักชำได้เลย หรือว่าจะใช้ระบบควบแน่นนะครับก็สามารถที่จะทำได้เดี๋ยว ชมมาดูกันนะครับ มือกล้องไม่มีนะครับผม ไม่มีมือกล้องนะครับอันนี้หนุ่มเกษตรเอาขาตั้งกล้องมาตั้งนะครับอาจจะไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเราสามารถ ตัดแยกได้เลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีสองสอง สองแง่งเนาะสอง สอง สองลำต้นนะครับเราก็สามารถ ตัดได้เลย คัตเตอร์ก็ไม่ค่อยคม โอเค ไม่ต้องกลัวนะครับผม แล้วนอกนั้นก็จะ อ่ามีรากติดด้วย นี่นะครับ การขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับถ้าเราเลี้ยงให้มันพอที่จะตัดได้เราก็สามารถไปตัด นะครับ อันนี้มันมีสองลำต้นนะครับผม เนี่ยเราได้เราเราได้ด้วยกัน เราได้ด้วยกัน อ่าสองต้น นะครับ เราได้กันสองต้นนอกนั้นเราจะให้ใบใบนี้เลี้ยงนะครับ ให้เลี้ยงแล้วก็ให้ คลายน้ำนะครับให้ ให้ใบเขาได้หล่อเลี้ยง ส่วนส่วนส่วน ส่วนสองต้นนี้นะเราสามารถที่ไป เปลี่ยนใส่กระถางได้เลยนะครับเพราะว่ามีรากแล้ว ง่ายๆเลยนะครับผม การเลี้ยง ฟิโลเดนดรอนนะครับ ใบเลื่อยด่างนะครับราคาค่อนข้างดีเหมือนกัน นะครับ แล้วไปชมกันว่าหนุ่มเกษตร จะปลูกใส่อะไรนะครับใช้ดินอะไรในการปลูกเนาะ ตามชมกันครับผม นี่เลยนะครับผม อ่าส่วนที่ ได้ขยายนะครับได้ประมาณสักสองเดือนนะครับสองเดือนนั้นจะได้นะครับหนุ่มเกษตรได้ ได้สองเดือนกว่าๆหรือสามเดือนประมาณนั้นนะครับผมจำไม่จำไม่ค่อยได้ อันนี้ก็ตัดนะครับตัดขยาย ตัดขยายเองนะครับ แล้วก็นำมาใส่กระถางเนาะเนี่ยใส่กระถางกระถางยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว จะไปเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขานะครับผม นี่ก็คือการตัดปักชำ การขยายพันธุ์แบบวิธีง่ายๆเนาะ นี่ อันนี้ ฟิโล ใบเลื่อยด่าง นะครับผม ไม้ลักษณะเด่นนะครับผมมีความสวยงาม ใบสวย นี่อันนี้พร้อมที่จะไปตัดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าโตอีกสักหน่อยนะครับผมหรือสามารถตัดได้เลยนะครับสามารถตัด ตัดไปขยายพันธุ์ปักชำได้เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันว่าหนุ่มเกษตรใช้ดินอะไรนะครับในการปักชำครั้งแรกเนาะเดี๋ยวตามไปชมกันครับ ชมความสวยงามนะครับ ไม้ ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ ทรงสวยทรงใหญ่นะครับ กึ่งเลื้อยนะครับผมถ้าเลี้ยงดีๆใหญ่แล้วก็ใบสวย เนี่ย เดี๋ยวตามไปชมว่า ความสวยนะครับถ้าเราใส่ลงกระถางนะครับ อันนี้ตามจริงแล้วนะครับผม ถ้าเราตัดใหม่ๆเนาะถ้า ถ้าอยากให้ดีนะครับผมถ้าอยากให้ดีก็คือ เราสามารถนะครับเราสามารถ เอาปูนแดงนะครับผมมาป้ายให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะกันกันกันเน่าเนาะกันเน่า แต่ว่าทางร้านนะครับทางทางร้านหนุ่มเกษตรนะครับ ไม่มีปูนแดงนะครับผมเราก็จะรอสักพักรอให้เนื้อเขาแห้งสักนิดสักแป๊บหนึ่งนะครับผมตัดสักแป๊บวางวางไว้ก่อน สักสิบนาที สิบยี่สิบเอ่อประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยว พาไปชมหลังจากนั้น เราก็ เตรียมกระถางเนาะกระถางประมาณนัก สี่ห้าหกนิ้ว นะครับ ให้ใหญ่ๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าที่หนุ่มเกษตรตัดตัดมานั้นก็ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่พอได้ เดี๋ยวตามไปชมนะครับผม ถ้าแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องควบแน่นก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ถุงควบแน่นก็ได้เพราะว่าหนุ่มเกษตรตัดตัดมาก็คือมีรากนะครับเขามีรากเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราตัดก็ตัด มันก็ต้องมีรากด้วยนะครับผมเนี่ย แบบนี้เราไม่ต้องไปควบแน่นนะครับผมสามารถอยู่ได้เลยนะครับปลูกปลูกแล้วไปตั้งนะครับอยู่ใน แดดกำไร ใส่ ส่วนดินนะครับผมหนุ่มเกษตรก็เหมือนเดิมนะครับ ขาดไม่ได้หรอกพวก มะพร้าวสับ พิษมอสผสม นะครับผสมดินนิดนึง ใบไม้แห้งนะครับใบไม้แห้ง เพื่ออะไรครับผมเพื่อที่รากเขาจะได้เดินเดินได้ดีรากเดินดีนะครับต้นไม้ก็โตไว แล้วก็ซับน้ำได้ดี ระบายน้ำได้ดี นะครับ อย่างนี้เราก็ปักชำลงไป ไม่ยากนะครับผม ใส่ไป โอเค ประมาณนี้นะครับ กดให้แน่นนิดนึง ให้แน่นพอประมาณไม่ต้องแน่นมากนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็สามารถนำปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยเม็ดนะครับละลายช้า มาใส่ เนี่ยการขยายพันธุ์ไม่ต้องมากมายนะครับไม่ต้องรอเมล็ดไม่ต้องรอ นะครับเรามีแค่แม่พันธุ์ ต้นหนึ่งสองต้นนะครับเราก็สามารถขยายได้ง่ายๆ นะครับสำหรับ คนที่ชอบต้นไม้นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับผมมันไม่ตายนะครับถ้าเราตัด ตัดแล้วก็ให้เหลือแม่แม่มันก็ให้เหลือ ใบนะครับขอให้ใบมัน มีเลี้ยงลำต้นต้นแม่ด้วยนะครับตัดอย่าให้มัน อย่าเอาอย่าเอามาหมดนะครับตัด ให้มีใบได้หล่อเลี้ยงนะครับได้คลายน้ำ ให้กับตัวแม่ของเขาด้วยนะครับ เสร็จนะครับผมเสร็จได้ไปกระถางหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม พอต้นหนึ่งเราก็ได้อยู่กระถางสองกระถางเนาะ ใส่นี่ลงไป ลุงเกษตรใช้กระถางใหญ่เลยนะครับ เจ็ดแปดนิ้ว เล่นของใหญ่เพราะว่า แป๊บเดียวนะครับถ้าเราเลี้ยงดีนะครับดูแลเอาใจใส่ดี โตไวนะครับ โตไวมาก อัดอัดเข้าไป แบบนี้ไม่ต้องควบแน่นนะครับเพราะว่า พวกรากพวกอะไร เราได้ตัดนะครับให้ติดรากมาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่ติดรากเราก็สามารถควบแน่นได้นะครับควบแน่นไว้สักหน่อยให้เขาได้ฟื้นตัวให้รากเขาได้ ขยายก่อนนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับฝังไว้เลยเนี่ย อันนี้ก็เราสามารถ จากต้นหนึ่งนะครับให้ได้เป็นสามต้นเนาะ อันนี้ก็คือการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าเรากลัวใบ ไม่สวยหรือใบอาจจะ อะไรเราก็สามารถควบแน่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าหนุ่มเกษตรไม่ควบไม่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 ควบแน่นนะครับเพราะว่ารากนะครับรากเขา อ่ามีอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบง่ายๆไปเลยนะครับนอกจากนั้นเราก็หาปุ๋ยใส่นะครับ ปุ๋ยโรยลงไปนะครับ นี่ก็คือเม็ดปุ๋ยเนาะ ต้องโรยมากนะครับเดี๋ยว อาจจะเค็มก็ได้ นิดนึงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับการการขยายพันธุ์ ฟิโลเดนดรอนนะครับ อ่า ฟิโลเดนดรอน อ่าใบเลื่อยด่าง ก็จะประมาณนี้นะครับไม้นิยมไม้สวยงาม นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้